หนูไม่รักแม่แล้วแม่ไม่ซื้อของเล่นให้หนูทิ้งตัวลงเลยค่ะตรงนั้นแหละเด็ก7 ขวบ
จังหวะที่เบอร์หนึ่งไม่ได้ดั่งใจเรายังบอกเลิกเลยแปลว่าเรากำลังจะบอกว่าฉันไม่รักเธอแล้วนะเบอร์หนึ่งบายจ้ะ
อืม <chuckles>
ถูกไหม
นี่หนูเป็นเด็ก7 ขวบใช่ไหม
เข้าตัวว่ะ
<chuckles>
ยังไงนะเรื่องราวมันมีอยู่ว่าเรามีปัญหากับเด็ก7 ขวบใช่ไหมที่ไปซื้อของเล่น
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะพอดีไปเดินห้างเนี่ยค่ะ
อ่า
แล้วลูกอ่ะอยากได้แบบอยากได้สไลม์เล่นแล้วก็ไม่เก็บไปห้างไปเห็นอันใหม่ก็อยากได้อีกก็บอกลูกนะคะว่าเรามีอยู่แล้วที่บ้านทิ้งตัวลงเลยค่ะตรงนั้นแหละเด็ก7 ขวบ <chuckles> หนูก็เลยปล่อยให้เขาร้องอยู่ตรงนั้นแหละค่ะแล้วก็เดินหนีออกมาก็ไม่รู้จะพูดกับลูกว่ายังไงแต่ลูกก็ร้องอยู่แป๊บหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็เดินตามมา หนูไม่รักแม่แล้วแม่ไม่ซื้อของเล่นให้หนูของที่บ้านมี แม่บอกให้เล่นอันเดิมแล้วเก็บไม่ใช่ว่าเล่นแล้วทิ้งแล้วต่อไปจะไม่ซื้อให้อีกคือตรงเนี้ยแก้ไม่ได้ค่ะไม่เคยแก้ได้เลยกับการที่ต้องเก็บของเล่นเนี่ย
ที่เขาไม่เก็บเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ทราบ
เพราะเขาไม่อยากแพ้แม่
ก็อาจจะจริงลูกคนนี้ไม่ยอมแพ้แม่เลย
ต่อต้านไหม
มากค่ะ
แล้วเมื่อวานเราบอกว่าเราเลิกกับคุณพ่อเขา
ใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเลิกสองคนเลยอะ
พ่อของคนโตอะค่ะเขาเคยทำร้ายร่างกาย เลยเลิก
นานแค่ไหนถึงเจออีกคนนึงคะ
ประมาณเกือบ2 ปีอะค่ะคือปีแรกเนี่ยก็มาแบบงงๆเพราะว่าเราคุมกินยาคุม
ทะลุยาคุมเลย
ใช่ค่ะ
เรากับเขาอายุต่างกันเท่าไหร่คะ
เขา31หนู27
อืม
เขาเป็นคนแบบว่าบอกไม่ได้ค่ะบอกอะไรก็ไม่ฟังอย่างเงี้ยเขาเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งคนแล้วเขาก็ชอบแบบว่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่าเขากับเมียเก่าเขาเนี่ยค่ะแล้วก็ ไม่ได้หาให้เงินเรา คือก็เลยแบบ เลิกดีกว่ามั้งอะไรเงี้ย
อ๋อเราก็เป็นคนเลิกเองแล้วพอคนนี้เราก็เลยต้องเลี้ยงเองทั้งหมดรับผิดชอบเองคนเดียวหมดทีนี้กลายเป็นว่าสองคนละที่เราบอกว่าเราทำไม่ดีกับเขาเราทำอะไรอ่ะ
คือมีไปคุยกับคนอื่นนะคะแต่ไม่ได้คุยหลายคนนะคะ
แล้วเขารู้ไหม
ไม่รู้ค่ะจนทุกวันนี้เขาก็ไม่รู้
เรามีเบอร์สองเพราะอะไรเขามีข้อดีต่างจากเบอร์หนึ่งคือยังไง
เขาเอาใจใส่กว่าค่ะ
เราเอาแต่ใจเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะหนูเป็นคนเอาแต่ใจ
แล้วคิดว่าลูกจะได้ความเอาแต่ใจจากเราไหม
ได้ค่ะ
7 ขวบนี่ไม่ทำตามใจเราเลยใช่ปะ
ค่ะต่อต้าน
เขาเอาแต่ใจเขาตอนนี้ถูกไหมแล้วคิดว่าเด็ก11 เดือนกำลังจะโตมาเขาจะเอาแต่ใจเหมือนพี่ปะ
ตอนนี้ออกลายแล้วค่ะทิ้งห่างไปไม่ได้อะไม่เล่นด้วยก็ไม่ได้นะคะ
เราคิดว่าเราเอาแต่ใจเพราะอะไรคะ
คิดถึงแค่ตัวเองอะค่ะ
ทำไมเราถึงคิดแค่ตัวเองคะเราต้องการอะไรจากตัวเอง
ต้องการให้ตัวเองมีความสุข
เอ อายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะมนุษย์คือมนุษย์อ่ะคือตั้งแต่0 ขวบขึ้นไปก็คือมนุษย์อ่ะดังนั้นเด็กคนหนึ่งที่เขากำลังเอาแต่ใจแปลว่าเขากำลังต้องการอะไรคะ
ต้องการความสุข
ความสุขถูกป่ะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราอยู่กับเบอร์หนึ่งแล้วมันแบบแย่อะใช่ป่ะ
ค่ะ
เราจึงไปมีเบอร์สองขึ้นมาเพื่อจังหวะที่กูขาดจากเบอร์หนึ่งกูเลยจะเติมจากเบอร์สองถูกป่ะ
<chuckles>
ถูกป่ะ
ค่ะ
เอาพูดกันตามตรงอ่ะ
เอ้า ค่ะ
แล้วทุกวันนี้เบอร์สองเขาหายไปแล้วใช่ไหม
ไม่ได้คุยกับเบอร์ไหนทั้งนั้นเลยค่ะตอนนี้
นี่เราโฟกัสลูกอย่างเดียวละ
ใช่ค่ะ
เพราะอีเบอร์สองก็ไม่ได้ดั่งใจเหมือนกัน
ไม่เชิงไม่ได้ดั่งใจค่ะเขาก็มีของเขาอะค่ะ
อ๋ออีเบอร์สองก็เอาแต่ใจมาเหมือนกันเหมือนกับ
<chuckles>
แหว่งจากคนนั้นก็เลยอยากจะขอเติมกับคนนี้
ใช่ค่ะ
ต่างคนต่างไปกันไม่ได้แต่แรกถูกไหม
ค่ะพี่นิกกี้รู้ไหมคะว่าหนูกับเบอร์สองเนี่ยนิสัยเหมือนกันมากเอาแต่ใจเหมือนกัน
อ่ะแล้วทำไมเราชอบเบอร์สองอ่ะ
หนูก็เลย คือเราก็อ้อนได้อย่างเงี้ยค่ะแต่กับเบอร์หนึ่งไม่ได้ค่ะ
นิกกี้เชื่อว่าแล้วเขาก็ไม่พร้อมที่จะมา support เด็กของเราสองคนหรอกเขาไม่พร้อม
ใช่ค่ะ ซึ่งหนูรู้ ใช่ค่ะ
เวลาที่ทั้งเบอร์หนึ่งที่เวลาเราไม่ได้ดั่งใจแล้วเราเป็นไง เขาไม่ทำตามใจเราเราเป็นไง
อืม หงุดหงิดนะคะ
ข้างในมันทุกข์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราคิดว่าจังหวะที่ลูกกำลังอยากให้แม่ทำได้ดั่งใจเขาเขาเป็นไงเวลาที่แม่ไม่ได้ดั่งใจเขาเขาเป็นไง
เขาก็บอกว่าไม่รักแม่แล้ว
จังหวะที่เบอร์หนึ่งไม่ได้ดั่งใจเรายังบอกเลิกเลยแปลว่าเรากำลังจะบอกว่าฉันไม่รักเธอแล้วนะเบอร์หนึ่งบายจ้ะ
อืม <chuckles>
ถูกไหม
นี่หนูเป็นเด็ก7 ขวบใช่ไหม
<laughs> เข้าตัวว่ะ <laughs> โมเมนต์ของลูกที่กำลังทำอ่ะเราเข้าใจเขายัง
<chuckles> ค่ะ
เข้าใจเขาบ้างมากขึ้นบ้างไหมว่าแบบ
เข้าใจ
เฮ้ยเวลาที่มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะทีนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าลูก7 ขวบพูดว่าไม่รักแม่แล้วจังหวะที่แม่ไม่ตามใจเขาถูกปะ
ใช่ค่ะ
และคำพูดของเขามันถูกต้องปะคือโมเมนต์ที่เราบอกเลิกเบอร์หนึ่งก็ไม่ต่างจากที่ลูกพูดหรอกต่างกันตรงที่ว่ามันเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนผัวได้แต่ลูกไม่สามารถเปลี่ยนแม่ได้คือไม่สามารถหาแม่ใหม่มาแทนที่แม่มะปางได้ถูกปะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
คำพูดที่เขาพูดเฮ้ยไม่อยากจะรักแม่แล้วไม่อยากจะเคารพแม่แล้วไม่อยากจะสนใจแม่แล้วเหมือนกันจังหวะที่แม่อยากให้เขาสนใจอยากให้เขาทำตามดั่งใจแม่เขาก็ไม่ทำเหมือนกันเพราะคุณก็ไม่เคยเคารพความรู้สึกเขาเลยเราไปสั่งลูกว่าลูกต้องเก็บสินู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเราไปสั่งเพราะเราไม่เคยรู้วิธีการพูดหรือวิธีการโน้มน้าวดังนั้นเขาจึงใช้เวอร์ชันนี้คือการต่อต้านพอแฟนเราเขาไม่ทำเราก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันถ้าจังหวะนั้นเราเปลี่ยนการกระทำใหม่นิกกี้เชื่อว่าเขาจะไม่พูดคำว่า
อืม
ฟีนไม่รักแม่แล้ว สมมุติใครที่เป็นนักเรียนของนิกกี้อยู่ในสถานการณ์เดียวกันพิมพ์มาดิว่าถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์นี้จะต้องพูดกับลูกยังไง คุณยิ้มบอกว่าเอาสีผสมอาหารมาใส่สลามเก่าให้เป็นสีใหม่ ลูกได้เรียนรู้หลักการเพิ่มสี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทำไมหนูถึงอยากได้ล่ะ หนูอยากได้เพราะอะไรคะ ให้เขาลบความรู้สึกเขาว่าเขาอยากได้ ความอยากได้มันผิดนักหรอ ความอยากได้มันไม่ผิด และประเด็นคือเด็กเขาก็มองว่ามันคนละสีอ่ะ จินตนาการที่มากขึ้น เพราะมันสีที่มากขึ้น เขาจึงอยากได้ แล้วพอเขาอยากได้เราไม่เคารพความรู้สึกเขา จังหวะนั้นเราเมินไม่พอนะ เราเดินหนีเขาด้วย โลกทั้งใบของเขาคือคนเนี้ย แล้วเดินหนีเขาไปเขาต้องรู้สึกยังไงคะ คุณปาง
ภาพที่หนูเห็นคือลูกหนูน้ำตาไหล
น้ำตาไหลต้องรู้สึกยังไง
เสียใจมาก
คุณปางเดินทิ้งทั้งที่คุณปางร้องไห้ตาแตกอยู่ตรงนั้น แล้วนิกกี้เป็นแฟนคุณปางอ่ะ แล้วนิกกี้เดินหนีไปอย่างนั้นอ่ะ คุณปางจะคิดว่านิกกี้เป็นคนยังไง หรือว่าคิดว่าความรักครั้งนี้มันใช่ไหม หรืออะไรแบบนี้บ้างไหม มันจะมีความสงสัยขึ้นมาบ้างปะ ว่านี่เธอรักฉันไหม
มี เออใช่ จริงด้วยหนูไม่เคยคิดเลยนะ
เนาะ นี่ขนาดเป็นแค่แฟนกันนะ
<chuckles>
แล้วเด็กตัวน้อยๆแค่7ขวบอ่ะ คุณมะปาง ดังนั้นเขาก็พูดถูกแล้วว่าเขาไม่รักแม่แล้ว
อืม
เพราะแม่ไม่รักเขา จังหวะนั้นเขาได้รับความรู้สึกว่าแม่ไม่รักเขา เราแสดงออกยังไงอะ เรารักเขา เราแสดงออกแบบนี้เหรอ เขาต้องรู้สึกอะไรอีกตรงนั้น ไม่มีค่า ตัวเล็ก น้อยใจ ไม่คู่ควรกับกูแล้ว
อืม
กูเริ่มรู้สึกว่ารักครั้งนี้ไม่ใช่ต่อไป ถูกไหม อย่าเดินหนีลูกเวลาที่ลูกลงไปนอนดิ้นนะ เพราะจุดเริ่มต้นของการลงไปนอนดิ้นไม่ใช่ว่าคุณไม่ให้เขานะ แต่คุณไม่เข้าใจเขาต่างหาก เขาเลยลงไปเรียกร้องความรักจากคุณ ถ้าสมมติกลับไปสถานการณ์เมื่อกี้ ทำไมหนูถึงอยากได้อันนี้อะคะ ที่บ้านเรามีคล้ายๆเหมือนกันแบบนี้หรือเปล่านะ ถ้าสมมุติเราถามเขาเด็กอายุ7ขวบเราชวนเขาคิดได้แล้วนี่ ถ้าแม่ไม่ได้เอาแต่ใจ แล้วแม่อยู่บนความรู้สึกของเขา และเขาลบตัวเขาเหมือนกับความรักที่เราจะมอบให้เขาอ่ะ มันมีอะไรในอันนี้ที่หนูชอบ เอ๊ะ มันเหมือนกันกับที่บ้านเลยนะ
อืม
ครั้งที่แล้วเราก็มาซื้อนี่ แต่คนละสีไม่ใช่หรอ มันต่างกันตรงสีใช่ไหมลูก สีที่บ้านเรามีสีอะไรบ้างคะ จำได้ไหม จังหวะนี้เรารีบป่ะ ถ้าเราไม่รีบอ่ะ เราคุยกับเขาได้ไหม แต่ถ้าเรารีบเราอาจจะบอกว่าวันนี้หม่าม้ารีบค่ะ หม่าม้าไม่ได้มาซื้อของเล่นนะ อยากได้เพราะมันเป็นสีสวยๆใช่ไหม ที่บ้านยังเล่นได้อยู่ไหมนะ
อืม
ให้เขานึกถึงอันที่เขามี ไม่ใช่ไปทวงว่าที่บ้านเล่นแล้วยังไม่เก็บเลย คือฉันอยากกินสเต็กไม่ได้มาบอกว่าเมื่อวานก็กินไปแล้ว เกี่ยววันนี้กูก็ยังอยากกินอยู่ ถูกเปล่า
ค่ะ
วันพุธที่แล้วก็กินนะเดือนที่แล้วก็กินนะมันคนละเรื่องกันน่ะเข้าใจใช่ป่ะ
ค่ะ
เอาแค่ว่าวันนี้ทำไมเธออยากกินสเต็กอะร้านนี้มันอร่อยเมนูอะไรที่เธอชอบมานั่งถามคุณปางแบบเนี้ยคุณปางจะรู้สึกว่าเหมือนใส่ใจป่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะรู้สึกถึงความรักและสัมผัสได้ใช่ป่ะเขาจะลงไปนอนดิ้นป่ะแต่สิ่งที่เราพูดคืออะไรปางเมื่อวานก็กินแล้วนะ
ค่ะ
และครั้งที่แล้วกินแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ด้วยแล้วยังจะกินร้านนี้อีกเหรอเฮ้ยรู้สึกแย่มากขึ้นพอเขารู้สึกแย่เขาก็จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขาก็เลยลงไปนอนดิ้นข้างในมันไม่เต็มเขาเลยลงไปแสดงความรู้สึกให้เราแสดงออกให้ชัดกว่านี้หน่อยได้ไหมไม่ใช่ว่าจะชนะหรือแพ้เขานะการที่เราลงไปแล้วบอกว่าเสียใจแล้วลงไปนั่งกอดเขาเสียใจดิ้นเลยดิ้นเลยกอดเขาเสียใจมากเลยมันไม่ได้แพ้นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตามใจเขาหรือเปล่าถ้ากูสนใจเขานี่คือกูตามใจเขาไม่ใช่เราไม่ซื้อให้เขาไม่ได้ตามใจเขาแล้วไงแล้วหนึ่งแล้วแสดงออกอย่างนี้อีกเขายิ่งรู้สึกว่าความรักมันไม่มีค่าเลยเหรอฉันไม่มีค่าเลยเหรอดังนั้นยิ่งทำให้รู้สึกแย่เข้าไปอีกแต่ถ้าสมมุติว่ารอบนี้เรามาบอกว่า
<chuckles> อืม
ที่บ้านเรามีแล้วเอาอย่างนี้ดีไหมถ้าเกิดว่าอยากได้อันนี้จริงๆเราฝากไว้ก่อนฝากพี่เขาไว้ก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเอาในรอบหน้าวันนี้เราไม่ได้เตรียมตัวมาซื้อของเล่นลูกเสียใจเลยอยากได้ของเล่นเนาะมาเข้าใจว่าสีมันสวย อยากได้มากๆเลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาซื้อกันใหม่ฝากพี่เขาไว้ก่อนเนาะไปถามพี่เขาดูไหมว่าของเล่นชิ้นนี้มีเหลือเยอะไหมพี่พนักงานก็จะช่วยบอกเองแหละ อะไรอย่างเงี้ยโน้มน้าวให้เขารู้สึกว่าเราแบบเป็นพวกเขาอะเราไม่ได้ตามใจเขานะแล้วเราไม่เกี่ยวกับเรื่องของเล่นที่เมื่อก่อนมึงทิ้งแล้วมึงเล่นแล้วมึงไม่เก็บไม่เอามารวมกันคนละเรื่องกันถ้าเรานึกดูดีๆถ้าเราทำผิดวันนี้แล้วนิกกี้เอาความผิดทั้งหมดอีกร้อยครับอีกร้อยกระบุงมาพูดให้คุณมะปางรู้สึกแย่คุณมะปางชอบไหม
อืม ไม่ชอบค่ะเพราะว่าเบอร์หนึ่งอะทำบ่อยมากค่ะ
เรื่องเก็บของเล่นเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปฝึกที่บ้านอีกทีนึงไม่ใช่ว่าเรื่องอยากได้ของเล่นอันนี้เอามารวมกันกับการไม่เก็บของเล่นคนละเรื่องกันน่ะแล้วเราเอามารวมกันเฉยเลย
ค่ะ
แย่กว่าเดิมไปอีกแล้วยิ่งคุณเดินหนีเขาเขาก็จะกรี๊ดอยู่อย่างนั้นนะแล้วก็จะยิ่งจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้มากขึ้นเพราะเขาไม่เคยฝึกที่จะเรียนรู้ รู้จักอารมณ์ ไม่เคยรู้จักอารมณ์เลยว่าอารมณ์นี้คืออารมณ์ไหนไม่เคยเรียกชื่อมันถูกด้วยซ้ำว่าอารมณ์นี้เสียใจแม่ยืนดูเหมือนแบบ
<chuckles>
มึงจะหยุดยังมึงจะหยุดได้ยัง
<chuckles>
อย่างเงี้ยเหมือนบางทีอ่ะอยากกินชานมไข่มุกแต่แฟนบอกเธอมันอ้วนนะบางทีเราก็อยากจะกินอยู่ดีเราก็ไม่เข้าใจแฟนอยู่ดีเหมือนกันป่ะเหมือนบางทีเราก็อยากตามใจตัวเองอ่ะบางครั้งเด็กเขาก็อยากตามใจตัวเองอ่ะดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบเพราะถ้าเรารีบความสัมพันธ์จะเสียค่ะทีนี้เวลาที่เราแบบสะท้อนอารมณ์เขาเก่งๆนะตรงนั้นน่ะเข้าใจเลยวันนี้มาเจอของเล่นชิ้นนี้อยากได้มากๆเลยแม่รู้เลยว่ามันสีมันสวยมากเลยอ่ะคิดว่าเขาจะกรี๊ดป่ะถ้าเราพูดแบบเนี้ยความเข้าใจอ่ะมันคือรู้สึกว่ามีอีกคนนึงรู้ว่ากูต้องการอะไรอยากได้จริงๆเลยวันนี้หม่าม้ารีบมากเลยลูกถ้าอยากซื้อของเล่นเดี๋ยวเรามา
ใช่ค่ะ อืม อืม
ใหม่ในรอบหน้า ถ้าเรา firm จริงเราจะต้องคำสัญญาเราจะต้องมีน้ำหนัก ถ้าเขาลืมหรืออะไรเราทวงเลยจำได้ไหมนะไปเดอะมอลล์ครั้งที่แล้วใครอยากได้อะไรนะสลามสีอะไรนะอ่ะแล้วถ้าเราจะซื้อสลามสีรุ้งเรากลับไปตกลงกันว่าถ้าเราจะซื้อสลามสีรุ้งเราจะเล่นมันยังไงดีคะ เวลาเราเล่นสลามสีรุ้งหนูเล่นยังไงบ้างไหนบอกให้แม่ดูหน่อยสิไหนคุยกันหน่อยว่าเวลาเราจะเล่นเราจะเล่นยังไงเพราะที่ผ่านมาแม่นึกว่าหนูไม่เอามันแล้วอ่ะแม่เข้าใจว่าหนูไม่ชอบสลามซะอีกแม่เลยนึกว่าหนูจะทิ้งแล้วนะเนี่ยเพราะเห็นหลายครั้งว่าหนูเล่นแล้วหนูไม่ได้เก็บเลย แม่เลยเข้าใจว่าหนูไม่ชอบมัน อ่ะแต่ว่าหนูอยากได้มันเหรอ
อืม
ที่ผ่านแปลว่าที่ผ่านมาแม่เข้าใจผิดนะสิที่ผ่านมาแม่เห็นหนูวางทิ้งไว้อะจริงๆหนูก็อยากได้มันใช่ไหมหนูยังอยากเล่นกับมันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ อืม